สวัสดีค่ะตำแหน่งต่อไปค่ะโอ้ยมาอีกแล้วพ่อค้าอะไรเนาะ สังคม เอาเงินเก็บ สังคม กังวล เอาเงินไปใช้กับสังคมจอมปลอมดูดิเงินเงินเก็บนะเนี่ย แสดงว่าโดนหลอกให้ทำอะไรแน่ๆเลย วันนี้เป็นไพ่หลอกลวงโกหกจอมปลอมไม่จริงใจ สังคมที่เขาอยู่นะ อืมเป็นไปได้เขา หลอกลงทุน หลอกเอาเงินเก็บอะไปลงทุน หรือเอาเงินของบุคคลเนี่ยไปลงทุน เงินที่ อาจจะเป็นเงิน ถ้าไพ่แบบนี้ก็ประมาณมันเป็นเงินอันนี้เป็นไพ่แม่ไม้เนาะก็คือเงิน อาสินสมรสหรือเงิน มรดกก็เป็นได้หรือนั่นแหละ หรือเงินครอบครัวที่เขาได้มานะ เงินเก็บอะนะอืม เงินแบบเก็บเอาไว้แบบ ก่อร่างสร้างตัวหรือเป็นเป็นหุ้นเป็นให้มาหุ้นลงหุ้นทำอะไรสักอย่าง ให้เกิดผลนะ เขาก็คิดนะว่ามันจะเกิดผลแต่ก็โดนหลอก โดนหลอก เป็นไงล่ะสังคมจอมปลอม เป็นไงซึ้งไหมล่ะทีเนี้ย อันนี้ดูไปดูมาก็เหมือนซึ้งเหมือนข้าวนะ ซึ้งไหมล่ะคะอืมนั่นแหละ เป็นไงล่ะ เดี๋ยวเขาหลอกลงทุน ไม่จริงใจตอแหลจอมปลอม ดีไม่ดีนะนั่นแหละ หลอกลวง อาจจะเป็นธุรกิจ ธุรกิจน้ำเมาน้ำน้ำน้ำเน่า ไม่แน่นะอาจจะให้หุ้นแบบเปิดบาร์ก็ได้นะ เอาเงินไปลงตรงบาร์หุ้นส่วน โดนโกงไม่เหลือหรอก ถ้าสภาพเนี้ย เป็นไพ่แบบหลอกลวง กังวล จบ อืม ไม่น่าละกลับมาบ้านสภาพนี้ ก็ใครห้ามไม่ได้เนาะ ทำตัวเองทั้งนั้น คนนี้ห้ามก็ก็คือห้ามไม่ได้ไง I can do what I want เออเป็นไงล่ะ เป็นไง I can do what I want นี่ไง โดนหลอกแต่เพื่อนจอมปลอม ทั้งฝรั่งทั้งคนไทยเนี่ยโดนหลอกกินเรียบ น้ำเสีย น้ำเน่า วันนี้มันเป็นน้ำเน่าไงเออมันมีน้ำเน่าแล้วก็น้ำน้ำไม่เน่าไง แต่ตรงเนี้ยเป็นในเรื่องในไพ่อะก็เลยเอามาเปรียบเทียบไงนั่นแหละ โดนหลอก มันสะใจ ไม่น้อง ไปโดนเขาหลอก นี่ไง โอ้ยเงินนี่ เงินเก็บแล้วเนี่ยหรือเงินแบบ แบบเขาหวังหวังหวังให้มันเกิดผลเนาะอืมจะเห็นเม็ดเงินเนี่ย อาจจะเป็นเงิน อ่าอาจจะเป็นแม่หรือพ่อให้มาอะไรเงี้ยนะเป็น ทรัพย์ที่เก็บไว้ให้อ่ะอาจจะเป็น เงินประกันชีวิตที่ก็ได้มาหรือ เงินอะไรสักอย่าง ของพ่อแม่อะไรเงี้ยเอามาให้อ่ะ สุดท้ายก็เนี่ย โดนต้ม นั่นแหละ ความที่คนที่เขาบอกไม่เชื่อไม่เชื่อไม่ฟัง หาว่าเขาอิจฉาแล้วเป็นไงล่ะความหวังดี ไม่เกิดผล แต่สิ่งนี้ไปเห็นสิ่งนี้ ไปเชื่อบุคคลอื่นอะไรใครก็ไม่รู้ ภาพลวงตาวิมานเขาวาดวิมานให้ นั่นแหละ ค่ะขอสต็อปก่อนนะคะ